สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำรถยนต์ของตัว SAIC MOTOR นะครับ ในแบรนด์ของ Roewe คือตัว RX5 Plus นะครับ เป็น SUV ขนาดกลางนะครับ โดยมีเครื่องยนต์ขนาด 1.5 เทอร์โบ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 275 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 14.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขนาดของตัวรถนะครับ มีความยาว 4,571 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ 1,719 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,708 มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ 1.5 ตันนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ที่ 595 ถึง 1,639 ลิตรนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจุได้ 55 ลิตร roewe RX5 Plus มีการเปิดจองในวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา มียอดขาย 1 ชั่วโมงมากกว่า 1,000 คัน และในวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา มียอดขายไปแล้วกว่า 4,000 คัน เป็นรถยนต์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับ Honda CR-V มากอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยาวเท่ากัน ความกว้างก็เท่ากัน จะสูงกว่า Honda CR-V อยู่ประมาณ 52 มิลลิเมตร การออกแบบภายนอกมีความสวยงาม กระจังหน้าเป็นแบบพาราเมทริกนะครับ ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ LED ระบบความปลอดภัยให้มาแบบจัดเต็ม โดยเป็นมาตรฐานของ SAIC MOTOR ภายในออกแบบอย่างหรูหรา มีความพรีเมียม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 460,000 ถึง 600,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ และที่ประเทศจีนนั้นถือว่าเป็นรถยนต์ที่มีระบบอัจฉริยะนะครับ เป็นระบบ AI เต็มรูปแบบ
你好，爸爸。
在呢，叫我有事吗？
你更爱爸爸还是妈妈呀？
当然都爱啦。
只能选一个。
妈妈是最爱，爸爸是真爱。
宝宝太机智了！哇啊！我们出去玩吧。
距离5.3公里，新开幕的户外游乐园，有好多刺激好玩的新玩具哦。
我带你去，让你明天跟同学炫耀一把。去游乐园一定要有冰激凌和爆米花。
妈妈说吃甜食会蛀牙的。
没事，今天我最大，听我的。
前方2公里有3家网红冰淇淋甜品店，选第几个？
嗯，这是我们的小秘密，不要告诉妈妈。
你说啥？我没听清楚，再说一遍试试看。
Oh my god!